ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนทำไมต้องเป็นนาแปลงใหญ่บ้านโคกกลางตำบลบ้านตาดอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะ <laughs> จะบอกให้
กลุ่มนาแปลงใหญ่
บ้านโคกกลาง
เขียวเหลืองเรืองรองข้าวรวงสีทองมองสวัยชูช่อ
กลุ่มนาแปลงใหญ่
ตำบลบ้านตาด
เก้าสิบกว่าแปลงใหญ่ข้าวของจังหวัดอุดรธานีเราต้องเลือกมาที่บ้านโคกกลางตำบลบ้านตาดอำเภอบ้านดุงเพราะเขามีคุณลักษณะจำเพาะที่มากกว่ากลุ่มอื่นๆ
กฎระเบียบที่เขาออกสมาชิกปฏิบัติตามให้ความร่วมมือไม่ใช่ว่าจะเป็นกลุ่มนาแปลงใหญ่และกลุ่มศูนย์ข้าวชุมชนของชุมชนนี้มีความพร้อมมากๆจึงเป็นจุดที่น่าเอาเป็นแบบอย่างให้สำหรับกลุ่มอื่นๆ
สำคัญคือตัวของประธานและคณะกรรมการที่ร่วมกันทำงานเพื่อส่วนรวมจริงจัง
ใช้เสียงส่วนใหญ่นะ
เสียงส่วนใหญ่ครับ ปันผลปันหุ้นให้กับสมาชิกแบบโปร่งใสครับรายรับรายจ่ายปันผลเฉลี่ยคืนให้สมาชิกครับผมก็เงินก็ ส่วนที่เหลือก็ฝากเข้าบัญชีครับผม
อืมประธานก็เป็นต้นแบบให้เขาด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมครับผม
กอบกับได้สมาชิกที่มีความเข้าใจในเรื่องการบริหารจัดการทุกด้านจึงออกมาดี
ไม่เฉพาะหมู่สามหมู่สี่ครับต่อไปเราจะ หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามอย่างนี้ก็จะมาเข้าร่วมด้วย เราก็เลยเลยตั้งเป็นศูนย์ข้าวชุมชนตำบลตาดครับเพื่อจะได้ ดำเนินการให้ควบคุมในตำบลครับผม
กลุ่มนาแปลงใหญ่
อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าถ้าจัดการผลประโยชน์ของส่วนรวมดีผลประโยชน์ของสมาชิกก็ยิ่งได้ขอรับ
กลุ่มนาแปลงใหญ่ที่นี่
ดีดี
ดีดีดี
ดีอ่า
มามะคนสวยมาดูความรวยของชาวนาความจนไม่เคยเจอจ้าเพราะว่าข้าคิดแล้วทำลดทุนให้ต่ำที่สุด ช่วยฉุดกำไรสูงล้ำ ขอเพียงเรื่องราคารัฐบาลจ๋าอย่าให้ตกต่ำ
ข่าวดีๆกับพี่คำรณกลุ่มนาแปลงใหญ่วิสาหกิจกลุ่มส่งเสริมและผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวบ้านโคกกลางตำบลบ้านตาดอำเภอบ้านดุงอุดรธานีดีจริงๆนะ <laughs> จะบอกให้
มามะคนสวยมาดูความรวยของชาวนา ความจนไม่เคยเจอจ้าเพราะว่า แล้วทำ ลดทุนให้ต่ำที่สุด ช่วยฉุดกำไรสูงล้ำขอเพียงเรื่องราคารัฐบาลจ๋า